ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้นำเสนอคูโบต้า L1 Sunshine นะครับ 24 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ มาพร้อมอุปกรณ์ผานหลังนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ซัตเทิลนะครับผมนี่1 2 3 4ตรงนี้ เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ low high ตัวนี้จะเป็น โฟวินนะครับ PTO ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกหางตรงนี้นะครับ body ก็มีผุอยู่นะครับผมตามบังโคลนอะไรพวกนี้นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ PTO ใช้งานปกตินะครับผมล้อหลังก็มีรั่วซึมอยู่ครับเนี่ยตรงนี้ ไม่รั่วนะครับตรงนี้ ผานหลังครับใบสวยๆเลยใหญ่ๆน่าจะประมาณ 22 ได้มั้งใหญ่ ผาน 5นะครับ โครงมันก็มี ไม่รู้เชื่อมเก่าหรือเชื่อมใหม่ก็ไม่รู้นะ ใช้งานได้นะครับระดับนึง ยางหลังฝั่งนี้ก็สวยๆอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูชัดๆเลยนะครับผม โครงหลังคา หลังคาก็ดีอยู่นะไม่แตก แต่ว่าเสาพวกนี้ก็ ถือว่าระดับหนึ่งอยู่แข็งแรง นิดนึง นะแบตเตอรี่มีมาด้วยนะครับมีให้ด้วย ไฟพวกนี้ก็ ขึ้นอยู่ไหม มัน ไม่น่าจะขึ้นแล้วมั้ง อ่ะสตาร์ทฟังเสียง หมุนปกตินะครับวิดีโอ เดี๋ยวจะพา ขับ test ให้ดูนะครับเดินหน้าถอยหลังแต่มันไม่มีที่ไถนะ ก็ไถได้แหละนะครับ เดี๋ยวจะขับดูให้แบบ ดูว่ามันเดินหน้าถอยหลังเกียร์ low high ยังไงนะครับผม โอเค